บังมาตรงเวลาทุกๆวัน ทุกวันบังมาตรงเวลา จะขึ้นรถลงเรือก็ต้องมา บังเทศมาตรงเวลาทุกๆวัน ถึงฝนจะตกกระตกกระแต่ถึงแดดจะออก ไม่ต้องบอกบังมาตรงเวลา มีของกินข้าวหวานเต็มตะกร้า เพื่อครอบครัวและคนรักสุขสบาย วันลงรถแล้วขึ้นเรือไปไรเล ขึ้นบกลงเลบังไม่เคยห่างหาย เพื่อส่งสวยเพื่อชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาค่อนข้างที่จะไกลนิดหนึ่งมาที่จังหวัดตราดมาทำไมที่นี่แม่ที่นี่ครับเป็นที่ที่จะต้องมาแล้วมีสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญและสวยงามตอนนี้ผมอยู่ที่เดอะเดวาเกาะช้างครับคุณผู้ชมโอ้โหผมบอกได้เลยว่าสถานที่นี้เนี่ยหรูมากเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอลิเวอร์ครับยินดีต้อนรับสู่ The Dewa เกาะช้างครับ
ครับตอนนี้กำลังฟิตเลยอยากจะเที่ยวบริเวณรอบเกาะพอจะมีอะไรที่แนะนำได้มั้งครับ
ขอแนะนำค่ายผจญภัยที่เขาเรียกว่า Tree Top Adventure ครับผม อันนี้เป็นการผจญภัยกลางป่าครับผม ครับ
โอ้โหบรรยากาศคุณผู้ชมผมไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้6 โมงประมาณใกล้ๆ6 โมงบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วแถมเป็นสถานที่ที่น่าพักผ่อนอย่างยิ่งด้วยสปาครับเขาบอกว่าสปาที่เนี่ยเจ๋งมาก เป็ดอาบน้ำในคลอง โอ้โหสบายมากเลยคุณผู้ชมตรงนี้ตอนนี้เขาให้เราเนี่ย ล้างตัวให้เรียบร้อยก่อนครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะปูไต่ไม่ใช่จะนวดเราแบบว่าด้วยแบบว่าน้ำมันแบบพืชสมุนไพรตามธรรมชาติอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเขาจะนวดผมยังไง โอเค ครับ ครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นห้องแกรนด์วิลล่าครับดูการตกแต่งของเขาแม่เข้ามาแล้วมีความรู้สึกเลยครับคุณผู้ชมว่าเหมือนอยู่กับบ้านเลยนะเนี่ยทั้งที่วันนี้ผมไปลุยอะไรมาไม่รู้เยอะแต่เยอะเลย โอ้โหคุณผู้ชมครับที่นี่ผมบอกได้เลยครับว่า แม่ สวยจริงๆหลังนี้ครับแกรนด์วิลล่าครับคุณผู้ชมครับเป็นเหมือนกับเป็นบ้านเลยครับเป็น2ชั้นซึ่งระเบียงตรงนี้ก็สามารถมองเห็นข้างล่างได้ ต้องขอขอบคุณสถานที่ครับผู้ใจดีครับเดวาเกาะช้างที่เอื้อเฟื้อเรื่องสถานที่และที่หลับนอนผมอาจจะได้นอนห้องนี้ด้วยวันนี้นอนแล้วครับโอ้โหสวัสดีครับ